อาสาจำนวน สองพัน คนมาอยู่ที่โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ โรงเรียนอนุบาลจอมพระ โรงเรียนบ้านจอมพระ เชิญจิตอาสาทุกคนร่วมสนับสนุนสิ่งของอาหาร อืม ง่ายมาจอมพระแล้ว โอ้ยน้อยใจสิขาด ผู้นำเนี่ยนี่ล่ะ ในยามคับขันนี่ สุดท้ายแล้ว เขาสิบอกว่าผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผู้นำท้องถิ่นบ่สำคัญบ่แม่นนี่ ผู้ที่สิ เป็น หนทางเป็นผู้นำพาที่จะทำให้ทุกคนปลอดภัยในเหตุการณ์แบบนี้ คือผู้นำชุมชนเลยในแต่ละชุมชน นี่ล่ะบางเทื่อเฮาสิไปมองว่าโอ้ผู้ใหญ่บ้านมีไว้เฮ็ดหยัง กำนันมีไว้เฮ็ดหยัง อบต.มีไว้เฮ็ดหยัง นี่ล่ะ ยามมันบ่เกิดมันก็เบิ่งคือจั่งบ่มีหยัง พอเวลายามยากมาเนี่ย ความเป็นผู้นำเพิ่นเพิ่นมาอยู่ในจุดนั้น มันมันอยู่ในโตเพิ่นอยู่แล้ว มันก็ต้องหาวิธีที่จะเซฟคนในชุมชนของเพิ่น มันก็จะมี <laughs> คอมเมนต์แบบไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดมาเยอะมากช่วงนี้ผมเข้าใจ แต่ว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป สร้างมันเถอะครับ ผมอ่านอยู่ แต่ผมก็บ่รู้สิเว้าอิหยัง ฟังนิดๆสมัยโควิด กับพอเอะมวนเดอร์ อ๋อ อยากฟังบอยศิริชัยลำก่อน <coughs> มันสิบ่เหมาะ เฮาสิมาร้องรำทำเพลงอยู่จั่งใด ยามจั่งซี้ ข้อยเป็นคนอุบล สงสารทุกคนทุกฝ่ายที่เป็นประชาชน สงสารทหาร แม่นครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็สิใจบ่ดีตั้งแต่ ลูกถูกเอิ้นโตแล้วล่ะครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับผม บ่ต้องสนใจดอกลูกปล่อยมันเล่นไป คือผมก็บ่ได้สนใจดอกแม่แต่ว่าก็คือคือบ่แม่นว่าบ่สนใจก็สนใจอยู่แต่ว่ามันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหมครับ สนใจอยู่แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร สนใจอยู่แต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังครับ สนสารฝั่งซ้ายถูกลูกหลง แม่นลูกหลงบ่ครับ ผมว่าเจตนาเดะ ลูกหลงจั่งใดสิแม่นปานนั้น เล่าสู่กันฟังไพเราะรอฟังเต็มพรุ่งนี้ โอ้ย แม่ ผมก็ไม่ใช่สายนั้น แต่ก่อนนี่คือ แต่ก่อนนี่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนี่ร้องอยู่ครับ ฟังเพลงเนาะวัยรุ่น แต่ว่าพอพอเฮาเข้ามาอยู่มาเฮ็ดอาชีพมาเป็นหมอลำแล้วก็ลำอย่างเดียวเลยครับก็ปลูกฝังทางการลำ ลักษณะการใช้เสียงมันก็เลยเป็นหมอลำ แต่พอเฮาสิกลับไปร้องเพลงอ่าสากลเพลงสตริงจั่งซี้มันก็สิอาจสิบ่สมูทปานใดก็ต้องแต่ว่าก็ในรูปแบบของเรา หนึ่งตัวห่างจากเรือนข้อยยี่สิบเมตร ตกห่างจากเรือนห้าสิบเมตร วิทยาลัยบ้าน คนอาหารเข้าใจบ่ทั่วกันเด้อ เพราะคนหลายแรงเด้อจ้าครับผมกำลังใจครับ ชายแดนน่ากังวลครับผม แม่นครับ มันเจตนาล่ะบ่แม่นลูกหลงดอก ถ้าลูกหลงอิหยังสิไปชัดปานนั้น อย่าลืมร้องเพลงหนุ่มอีสานบ่นครับผม ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เด้อครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับผม